สรุปให้พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆโดยเพจสรุปให้เพราะเราตั้งใจทำให้ง่ายวิธีคิดเหนือชั้นฝันเหนือเมฆเสกความสำเร็จให้ชีวิตสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์วันนี้พบกับมินนะคะในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง การที่เราจะได้ความสําเร็จมาครอบครองนะคะเราต้องพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อยมองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิทแล้วจะเนรมิตได้ทุกๆความสําเร็จค่ะถ้าหากเพื่อนๆนะคะอยากประสบความสําเร็จขอเวลาเพียงนิดเดียวเพื่อพิจารณาตัวอย่างข้อคิดเหล่านี้ที่รับรองได้ว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะแค่เปลี่ยนมุมมองโลกก็จะเปลี่ยนไปตั้งคําถามฉลาดๆให้ชีวิตพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยัง้งคือหนทางสู่ความสําเร็จค่ะ โดยการมองคนข้างหน้าและคนข้างหลังสร้างกำลังใจเพราะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากการพยายามแล้วก็มุ่งมั่นทำจุดเล็กๆที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นเสมอค่ะกว่าจะได้ความสำเร็จมาครอบครองนะต้องพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อยและมองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิทแล้วจะเนรมิตได้ทุกๆความสำเร็จเลยค่ะโดยผู้สรุปหนังสือนะคะเขาได้สรุปมาทั้งหมด9วาวาดะโดนๆจากหนังสือเล่มนี้มาให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ วาฏาแรกนะคะคือไม่มีใครเกิดมาแพ้ตลอดการหมายถึงว่าปัจจัยสู่ความสําเร็จเนี่ยคือการกล้าที่จะฝันกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะไม่ยอมแพ้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นในตนเองยอมรับแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะวาทาที่ 2. ฝันให้ใหญ่ไปให้สุดอะไรก็ตามที่เราฝันถึงนะคะเราสามารถทำมันให้เป็นจริงได้ขอแค่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็จะทำได้สำเร็จเองเนาะ วาทาท่สามองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิทความล้มเหลวนะคะเป็นเพื่อนสนิทความผิดพลาดเป็นครูแค่เ,เพื่อนๆนายยอมรับตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยเพราะว่าแท้จริงแล้วอะมนุษย์ไม่ได้เติบโตจากอาหารนะแต่ว่าเติบโตเมื่อได้พบกับปัญหาหนักหนแล้วก็ก้าวผ่านมันได้การที่เราเอาแต่หวาดกลัวว่าจะล้มเหลวนะเราก็จะไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสหอมหวานแห่งห้วงเวลาแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะวาทาที่ 4, just do it เทคนิคนะทเทคนิคที่เปลี่ยนจากนักคิดเป็นนักทำเพื่อนๆนะควรจะโน้ตโน้ตเป้าหมายของตัวเองไว้ให้เห็นชัดเพื่อเตือนตนเองในการทําเป้าหมายให้สําเร็จวาทะาที่5้าเหนื่อยก็พักอย่าเลิกฝันสเสน่ห์ของความสําเร็จนะคะคือมันสามารถเกิดขึ้นกับทุกคนโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อเราต้องก้าวไปหาความสําเร็จให้ได้วาท้าที่6อย่าขายเวลาให้ขายความสามารถ เวลานะคะเป็นสิ่งมีค่ามากกว่าสิ่งใดเลย24ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับ86,400นาทีเพราะฉะนั้นใช้เวลาอย่างฉลาดเวลาเป็นทรัพยากรที่ประหลาดมากค่ะเพราะไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้มันก็จะหมดไปอย่าเลือกทำงานที่ถูกแทนที่โดยเครื่องจักรนะคะวันท,ที่7ทัศนคติเปลี่ยนโลกเปลี่ยนแค่เปลี่ยนมุมมองเนี่ยโลกก็จะเปลี่ยนไปทัศนคติดีโลกก็จะสวยงามแต่ว่าทัศนคติแย่โลกก็จะหม่นหมองค่ะ วาทะที่8ปดปลาตายเท่านั้นจึงไหลาตามน้ําปลาเนี่ยเป็นปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่ายทวนน้าใช่ไหมคะใช้แรงมากกว่าแต่ก็มีอาหารมากกว่าที่มากับกระแสน้ําเชี่ยวปลาเนี่ยก็เลยเข้มแข็งเพื่อก้าวข้ามความล้มเหลวอย่างกล้าหาญได้คะ่ะเพราะฉะนั้นเราควรมองปลาเป็นครูนะคะ และว,วาทฏาสุดท้ายโฟกัสแง่บวกมองชีวิตแง่งามการพัฒนาเนี่ยไม่อาจเกิดได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะคนที่ไม่เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ยก็จะย่อมเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราควรหาจุดที่ใช่มาตัดกับสิ่งที่ชอบแล้วชีวิตจะลงตัวค่ะสรุปวิธีคิดเหนือชั้นฝันเหนือเมฆเสกความสําเร็จให้ชีวิตการที่เราจะประสบความสําเร็จได้เนี่ยเราต้องกล้าแลกกับทุกอย่างกล้าที่จะลองจะเรียนรู้จะล้มเหลว และทำให้ฝันเป็นจริงให้ได้ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะมากเพียงไหนก็เรียนรู้จากมันแล้วก้าวผ่านมันไปค่ะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะติดตามสรุปให้ได้ที่ f b o o k y o u y u u t และบล็อกดิ d i t ค่ะเพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย